สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูพัชรีเชื้อปู่หรือครูปูนะคะครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งอยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนตะลุมพุกเจริญจิตวิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสองค่ะ
หน่วยการเรียนรู้ที่สาม กราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้นเรื่องกราฟของคู่อันดับ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เขียนกราฟของคู่อันดับที่กำหนดให้บนระนาบในระบบพิกัดฉาก สอง อ่านคู่อันดับของจุดบนกราฟ กราฟของคู่อันดับ นะคะ จาก ที่เด็กๆเห็นนะคะ เราจะมีเส้นจำนวนสองเส้นนะคะนี่คือเส้นแนวนอนนี่คือเส้นแนวตั้งมาตัดกันนะคะ จะเกิดกราฟขึ้นมานะคะ แนวนอนเราเรียกมันว่าแกน x แนวตั้งเรียกว่าแกน y นะคะ อ่าพอ แบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะคะเราจะได้จตุภาคที่หนึ่งนะคะก็คือตรงนี้นั่นเองจตุภาคที่หนึ่งบวกบวกหมายความว่าค่า x เป็นบวกค่า y เป็นบวกนั่นเอง ต่อไปค่ะ จตุภาคที่สอง ค่า x เป็นลบค่า y เป็นบวก x คือสมาชิกตัวหน้า y คือสมาชิกตัวหลังค่ะ จตุภาคที่สาม เป็นลบทั้งคู่ค่ะทั้ง x และ y จตุภาคที่สี่นะคะ x เป็นบวกนะคะแกน x เป็นบวกแกน y เป็นลบนั่นเองนะคะกราฟแสดงความสัมพันธ์ของเส้นจำนวนในแนวนอนนะคะหรือแกน x นั่นเองและเส้นจำนวนในแนวตั้งหรือแกน y นะคะตัดกันที่จุดกำเนิดนะคะจุดกำเนิดคือตรงนี้นั่นเองจุดจุดกำเนิดก็คือศูนย์ ศูนย์นะคะในระนาบเดียวกันโดยแบ่งระนาบที่แกน x และแกน y ตัดออกกันเป็นสี่จตุภาคนะคะ อ่าเรามาดูนะคะ P x y หมายถึงจุดของ P นั่นเองซึ่งมีพิกัดของคู่อันดับสมาชิกตัวที่หนึ่งคือ x และสมาชิกตัวที่สองคือ y เช่น จุด A ศูนย์ ศูนย์ B ห้า หนึ่ง C ลบหนึ่ง สาม D ลบสาม ลบสอง E สี่ ลบสี่ นั่นเองค่ะ นะคะ เราลองมาดูนะคะตำแหน่งของจุดต่างๆบนกราฟนะคะ อ่าเรามาดูเราลองมาเขียนกราฟกันนะคะ จุด A นะคะศูนย์ ศูนย์นะคะคู่อันดับศูนย์ ศูนย์ นะคะเราก็สามารถเขียนได้ตรงนี้ก็คือคือจุดกำเนิดนั่นเองต่อไปคู่อันดับ B นะคะห้า หนึ่งนะคะเราจะต้องลากเส้นให้ตั้งฉากกับแกน x นะคะลากเส้นตั้งฉากกับแกน x ตรงนี้ และ นะคะ จุดที่ห้านะคะก็คือตรงห้านั่นเองนะคะลากเส้นให้ตั้งฉากนะคะที่ตำแหน่งห้าไปตัดกับเส้นที่ลากตั้งฉากกับแกน y นะคะที่หนึ่งนั่นเองนะคะ อ่าจะได้แบบนี้ขึ้นมานะคะจากนั้นนะคะมันตัดกันตรงที่จุดนี้ นักเรียนก็ใส่จุดได้เลยนะคะจะเป็น คู่อันดับนะคะห้า หนึ่งนั่นเอง ถัดไปค่ะ c ลบหนึ่ง สาม นะคะเราก็ไปดูลบหนึ่งนะคะที่แกน x ลบหนึ่งคืออยู่ตรงนี้นะคะสามคืออยู่ตรงนี้นะคะเราก็ลากเส้นนะคะ ลากเส้นจากนั้นจะได้ตัดกันที่จุดนี้นะคะคือจุด c ลบหนึ่ง สามนั่นเอง ต่อไปคู่อันดับ d นะคะ d ลบสาม ลบสองนะคะ ลบสามแกน x คือตรงนี้นะคะลบสาม ลบสองแกน y นะคะอยู่ตรงนี้นะคะมันก็จะตัดกันตรงจุดเลเซอร์สีแดงนั่นเองนะคะจะได้จุดนี้ขึ้นมานะคะก็คือ d ลบสาม ลบสองนั่นเอง ต่อไป e สี่ ลบสี่ค่ะ x เป็นสี่อยู่ตรงนี้นะคะ x เป็นสี่ที่จุดสี่ y เป็นลบสี่คือตรงนี้นะคะเราจะลากเส้นแล้วมันมาตัดกันอยู่ตรงที่จุดนี้พอดีนะคะ เราจะได้ คู่อันดับ e สี่ ลบสี่ขึ้นมา ต่อไป f ศูนย์ ลบสาม a x เป็นศูนย์ก็อยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ แต่ว่า y เป็นลบสามเราก็จะเลื่อนมาตรงนี้ดังนั้นจะได้จุดนี้ค่ะ f ศูนย์ ลบสาม คู่อันดับสุดท้ายค่ะ g ลบห้า ศูนย์ ลบห้าอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ y เป็นศูนย์นะคะก็อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะจะได้คู่อันดับ g ลบห้า ศูนย์ขึ้นมาค่ะ มาถึงช่วงเวลาการบ้านแล้วค่ะเด็กๆ จงเขียนจุดต่อไปนี้บนระนาบ x y ที่กำหนดให้ A ศูนย์ ศูนย์ B ลบห้า ลบห้า C ลบสอง สี่ D ลบหนึ่ง ลบสอง E สาม ลบสี่ F ศูนย์ สอง และ G ห้า ศูนย์ ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ยังไงลองไปฝึกกันนะคะ